สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ CHATTARA แล้วนี่คือ Q and A Yes or Yes ค่ะ โห อากาศเย็นค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นเป็นสิ่งที่สบายค่ะ ชาเย็นคืออะไรคะโอ้ชาไทยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามีชาไทยอยู่ที่บ้านค่ะ Message ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยตอบค่ะ Hawaiian ค่ะ เพราะว่าชอบสับปะรดค่ะ Chocolate cake เพราะว่าชอบช็อกโกแลตค่ะ ลูกหมาค่ะ คุณแม่กลัวแมวค่ะ เออ น่ารักค่ะ เพราะว่าหนูอายุสิบหกค่ะ ไม่ได้อาบน้ำสามวันอยู่แล้วสิคะ <laughs> ชอบอาบน้ำค่ะ แต่ว่าอดนอนไม่ได้ค่ะ หนังดราม่าค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยดูหนังแอคชั่นค่ะ เงินค่ะ เพราะจะไปช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ผู้หญิงค่ะ Women empowerment โทษคนอื่นก่อนอยู่แล้วสิคะ <laughs> ฝากเพลง Sorry Syndrome ได้ใน all streaming platform แล้วฝาก ไอ จี at CHATTARA แล้วก็ at jigsaw thailand ที่ เอ็ม วี นะคะ ไม่ต้องขอโทษฉันสักอย่าง แค่โทษตัวเองบ้าง ถ้าเธอจะกลับมา อยากให้กลับไป ก็ไปหาคนที่เธอรัก ที่ไม่ใช่ฉันไง ฉันพอแล้วทุกอย่าง โปรดเห็นใจกันบ้าง ถ้าฉันมีความหมาย จะไม่ทำฉันหล่นหายแบบนี้ เธอเสียฉันไปแล้ววันนี้ ฝาก CHATTARA คนนี้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ แล้วฝากเพลง Sorry Syndrome ใน all streaming platform ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย